วันนี้ตั้งใจจะปั่นมาเที่ยวเกาะเกร็ดนะครับ แต่ว่า ปั่นอ้อมไปที่อบต.คลองข่อยฮะ ไปเจอฝนนะ ก็เลยมาถึงเกาะเกร็ดเกือบ2 โมงนะฮะแต่ว่ายังพอมีเวลาเหลือที่จะ ได้เที่ยวสัก2 ชั่วโมง ปั่นไป ชมเจดีย์เอียงที่วัดปรมัยเป็นวัดแรกนะฮะ เพราะช่วงนี้แสงกำลังสวยฮะ เราจะเลาะริมแม่น้ำนะครับ เพื่อไปชมเจดีย์เอียงวัดปรมัยนะครับตอนนี้เราก็เลาะมาริมแม่น้ำนะ วิวตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับ ด้านซ้ายเป็น ทางแยกของเกาะเกร็ดนะฮะ แสงกำลังสวยเลยวันนี้ ในวันธรรมดาแถวนี้ก็จะเงียบๆนะครับ จะคึกคืนช่วงเสาร์อาทิตย์นะ เพราะเสาร์อาทิตย์ก็ จะมีร้านขายของเยอะเลย